อันนี้ตอนไม่ได้ชาร์จเปิดไม่ติดนะครับ อันนี้จะเสียบสายชาร์จนะครับ เสียบแล้วมีไฟแดงขึ้น จะเปิดเครื่องติดนะครับ อ้าวไม่ติด ทำไมไม่ติดแล้ววะ อันนี้เปิดติดแล้วนะครับ โอเค มองไม่เห็นอีก โอเค สังเกตว่าวันที่จะเป็น 0000 เวลาเป็น 0000 นะครับ กำลังเป็น 3839 วันที่จะเป็น 01 02 03 2013 ผมจะทำการเซตค่าสักค่าหนึ่ง จะ โอเค จะตั้งวันที่เป็น ใช่ จะตั้งวันที่เป็นปี 15 โอเคครับ โอเค เมนูจะสังเกตว่าวันที่จะเป็น 2015 แล้วนะครับ ต่อไปผมจะทำการดึงสายชาร์จออก ช่วงนี้จะเปิดไม่ติด เปิดไม่ติด แล้วเสียบสายชาร์จเข้าไปใหม่นะครับ จะเปิดใหม่อีกครั้ง ไม่ได้ใส่การ์ด วันที่จะมาที่ 2013 อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นการบอกว่าไม่ได้ วันที่มันเปลี่ยน รีเซ็ตตัวเองทุกครั้งที่ถอดปลั๊กหรือไม่มีการใช้งาน มันทำให้การใช้งานนั้นยากมาก จะเซตค่าอะไรไว้พอเปิดเครื่องใหม่ปั๊บ ทุกอย่างก็กลับมาเป็นเหมือนค่าโรงงานใหม่ทุกครั้งนะครับ ทำให้ทำงานลำบากมาก ใช้งานได้ลำบากมาก